สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะติดตามนิพนธ์ออนนะครับออโต้คาร์ในช่องทางออนไลน์นะครับ ช่องทางของ YouTube นะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ ใครสนใจรถมือสองให้กดติดตามได้เลยนะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ผมลงใน YouTube ผิดไปว่าบอกว่า เจ็ดหมื่น ที่จริงมัน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปส่งมอบแล้วนะครับ ลงขายเมื่อวานนี้ลูกค้าก็วิดีโอคอลนะครับ ตามเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆ วันนี้ก็จะไปส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเดินดูรถก่อนสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับก็เป็น โตโยต้าไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับ ลูกค้านี่ปี สี่หกหรือปี สี่เจ็ด นะครับ คันนี้ เป็นตัว J นะครับ ยางนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ช่วงลงสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะ แต่ประมาณนี้เลยนะครับ สีก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับคัสโซคัสซีโอเคนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าสีไม่ค่อยสวยนะครับ ตามที่ผมบอกได้เลยว่า แต่ว่าเครื่องโอเคนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีอยู่นะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ดีกว่าซื้อ Mighty X นะ Mighty X ก็หก เจ็ดหมื่น ห้าหกหมื่นนะครับ แต่เก่ากว่านี้ อันนี้เป็น ดี โฟร์ ดี Common Rail แล้วนะครับ ลูกค้าคันนี้ก็จะไปส่งมอบให้ลูกค้าอยู่ที่อ่าอำนาจเจริญนะครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์เอาขึ้นรถสไลด์ไปเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะได้รถมือสองก็กดติดตามได้ เดี๋ยวไปส่งมอบลูกค้ากันเลย ลูกค้าไม่ได้มาดูรถด้วยนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งมอบถึงที่เลยครับ ลูกค้านะครับที่อำนาจเจริญเราก็จะเอารถลงนะครับ ก็นะครับคันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สไลด์ลงก่อนนะครับ ลูกค้ารับเหมาก่อสร้างครับ เดี๋ยวสวัสดีลูกค้ากัน เดี๋ยวผมอนุญาตรถลงก่อนครับ เดี๋ยวรถลงก่อนนะครับ เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ลูกค้าครับกดแล้วเรียบร้อยทำงานนะครับพี่อ่าวันนี้นะครับ มือกล้องไม่มา พี่ธนยศไม่มา ผมนิพนธ์ออโต้คาร์มานะครับ ก็ขอบคุณน้องชายนะครับคันนี้นะครับ ไม่ได้มัดจำไม่ได้โอนจองนะครับ แท้แน่นอนคันด้านหลังผมเนี่ยคือ โตโยต้าไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับ ปี ศูนย์สามหรือว่าปี สี่หก นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผมไปลงใน YouTube ผมบอกผิด ผมว่า เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น โฆษณาใน YouTube มันโบแมนครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับ ขออภัยหลายๆนะครับผมมาลงในคลิปอ่าในช่องทางของเดียวนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวจับมาผมจับก็ได้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าเห็นได้ละนะนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้มัดจำไม่ได้โอนจอง เราก็มาส่งถึงที่นะครับ ถึงที่อ่าน้องชายนะครับ ก็สวัสดีนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์สวัสดีแล้วก็สวัสดีผู้หญิงทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็นี่ครับคือแฟนของน้องชายนะครับนี่คนที่ดูนะครับเอา add ไลน์เอาเลยอ่าวันนี้นะครับ เราได้มัดจำได้โอนจองเหมือนที่อื่นไหม
บ่ได้จองครับ บ่ได้มัดจำครับ
นั่นคือเราจองก็คือจองแบบว่าคือคุยวิดีโอคอลเท่านั้นนะครับ
เก็บ ครับผม คุยแค่วิดีโอคอล
ไม่ได้จองเงินนะครับ
บ่ครับ <chuckles>
นะครับก็เหมือนเหมือนที่อื่น ถ้าที่อื่นเขาต้องบอกว่าให้โอนเงิน ไปมัดจำไปจอง
แม่น
แต่เราไม่นะครับ
ครับ
มาส่งถึงที่แล้วค่อยเก็บเงินนะครับอันนี้เรื่องจริงครับ ที่อื่นไม่มีครับ มีที่นี่ที่เดียวนิพนธ์ออโต้คาร์กับพี่วัฒนยศเท่านั้น มองอื่นบ่มีหรอกครับ บอกเดี๋ยวเลยว่าเบิดประเทศไทย เอาแม่โทรไปหอดปุ๊บโอนมัดจำมาก่อนเสือวะ
แม่นมัดจำมาห้าพันเขาก็สิวางสิเนาะมัดจำมาห้าพันบาท
มองไหน เออมา ครับ รถเดี๋ยวรถกำลังขึ้นสไลด์โอนมาอีกอ่า
อ่า
อันนั้นมันเป็นมิจฉาชีพเริ่มต้นนะครับลำดับแรกนะครับ ผมจะบอกเลยว่ามิจฉาชีพจะทำแบบไงนะครับ บอกน้องชายไว้รู้ว่าถ้ารถเก่าๆอย่างเงี้ย มันจะขายอยู่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท แล้วมันก็บอกว่า ให้รีบโอนมัดจำมา เดี๋ยวคนอื่นจะซื้อก่อน แต่แรกมันก็เริ่มเอามัดจำสามพันก่อนนะครับ มัดจำสามพันเสร็จปุ๊บ วันที่เราจะไปส่งนะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาส่งขึ้นสไลด์ปุ๊บ มันบอกว่าเบิกรถอีก หนึ่งหมื่น บาทให้เราโอนไปนะครับ เบิกรถเบิกเล่ม นี่คือขั้นตอนของมิจฉาชีพนะครับ แล้วก็ รถขึ้นสไลด์ปุ๊บเสร็จ ค่าน้ำมันสไลด์อีกหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
นี่คือขั้นตอนของมิจฉาชีพ หลังจากนั้นแล้วปุ๊บมันปิดโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้นะครับ อันนี้คือกลมิจฉาชีพนะครับ คนที่บอกว่าไทเกอร์ไทเกอร์ลานประมูลนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่ะไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี Common Rail น่ะเขาเปิดประมูลกันอยู่ที่ หกหมื่น นะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับ เบ็ดเสร็จประมูลเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาท บางคนบอกว่าซื้อไปที่ เจ็ดหมื่น อันนี้คือ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เจ็ดหมื่นแปดพัน พร้อมใช้งานเลย อันนี้นะครับ อันนี้มาสัมภาษณ์น้องต่อว่าเป็นยังไง
ดีครับผม
รถ ตรงตามที่บอกไหม
ตรงตามปกครับผม
ตรงตามบอกสีบ่งาม
ครับ สีบ่งามครับ <laughs>
<laughs> สีบ่งามว่า
ครับ สีบ่งามครับ
สีบ่งามนะครับ มีหมองใดเนี่ยผมก็บอกแอร์เย็น
ครับ
เครื่องดีนะครับ
ครับ เครื่องดีครับผม
แต่ว่ายางดีซี่เซน
ยางดีสี่เส้นครับ
นะครับ แต่ว่าบาทที่นี่ก็คือตัวที่บ่ดีก็คือบอกแล้ว
ครับ
ลูกค้าต้องไปทำคืออ่าตัววัดความร้อนนะครับ มองหม้อน้ำนะครับ วัดความร้อนนะเข็มวัดความร้อน มันจะสายตัวอยู่ตรงหน้าเครื่องนะครับสองแล้วก็ลูกปืนล้อหน้าฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ที่ไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนั้นแหละที่เราให้ลูกค้าทำนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ เอาฝากร้านให้หน่อยนิดนึงอ่า
<chuckles>
เออ
จำบ่ได้นะซื้อร้านซื้อ
<laughs> จำจำ
มาฝากเลยว่าเป็นไงร้านนิพนธ์ออโต้คาร์เรา
หยังก่อน
ร้านนิพนธ์ออโต้คาร์ดีครับ ของจริงครับ บ่แม่นมิจฉาชีพครับ
ดีนะครับขอบขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
<chuckles> ครั บ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับก็อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราเดินทางกลับนะพี่ธนยศไม่มานะครับ ใครอยากได้รถมือสองนะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศไทยไม่ต้องโอนมัดจำใครจะจองรถต้องโทรวิดีโอคอลเท่านั้น ไม่ต้องโอนเงินมาแม้แต่บาทเดียวครับ